ก็เหมือนที่ เหมือนที่อีสำลีมันไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล เอาจริงๆก็ไม่ได้รู้จากใครหรอกก็ฟัง ฟังแม่นอกไส้มันพูด อืมมันจะไปมันจะเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าแถวบ้านเรามันก็คล้ายๆว่าสร้างโคตรเหง้าศักราชใหม่เนอะเออพูดง่ายๆพูดง่ายๆซะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมก่อตั้งก่อตั้งตระกูลใหม่เออเนี่ยแหละ แต่ก่อนจะก่อตั้งตระกูลใหม่นะสำลี หรืออีเหลือง มึงบอกให้อีเหลืองมึงบอกให้ลูกสาวมึงอะคืนสมบัติให้ตระกูลเก่าดีกว่าไหม เออคืนสมบัติให้ตระกูลเก่าดีกว่าไหม แล้วลูกสาวให้แล้วให้ลูกสาวมึงอะ แล้วให้ลูกสาวมึง ก่อตั้งตระกูลใหม่แล้วหาสิทรัพย์สินน่ะ หาทรัพย์สินไว้สิ เพื่อที่จะให้ลูกหลานตระกูลของมันน่ะ ได้รับทรัพย์สิน อืมไม่ว่าที่หรือว่าอะไรอ่ะ ก่อก่อตั้งใหม่แล้วนี่ก็ต้องหาใหม่สิ อันนี้มันต้นตระกูลเก่าของต้นตระกูลเก่าเขาหาไว้มึงไม่อยากได้มึงก็คืนเขาไปสิ
ไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดแล้วเหรอคะ ไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดแล้วเหรอคะ
มึงก็เปลี่ยนนามสกุลไม่ใช่เหรอไม่ได้ใช้นามสกุลเก่าเลยฮะมึงก็ไม่ใช้นามสกุลพ่อนามสกุลแม่เนี่ยมึงเปลี่ยนนามสกุลตามผัวมึงนี่ เอาสมบัติไปคืนเขาสิเอาสมบัติไปคืนพ่อคืนแม่สิมึงเปลี่ยนนามสกุลตามผัวมึงนี่ เอาที่ดินเอาอะไรไปคืนพ่อคืนแม่สิตอนนี้มึงก็ไม่ได้ใช้นามสกุลมรดกนี่นา เอาสวนยางไปคืนพ่อแม่สิสวนยางที่พ่อแม่แบ่งให้อ่ะตอนนี้มึงนามสกุลอะไร ฮะกระโตยตอนนี้ตัวเองใช้นามสกุลอะไรมาทวงเหยงเหยงเหยงเนี่ย ฮะ มึงนามสกุลหลาโพไหมเถอะมึงนามสกุลหลาโพไหมมึงก็นามสกุลตามผัวมึงอ่ะเอาไปคืนเขาสิ ฮะ มึงเอาของพ่อของแม่ให้มึงเอาที่ดินมรดกที่พ่อแม่ให้ไปคืนพ่อคืนแม่เลย นะ มาอยู่กับผัวเอานามสกุลไปเอานามสกุลผัวไปแล้ว ไม่ใช่นามสกุลหลาโพแล้วอะไรที่หลาโพให้มึงเอาไปคืนเขาสิถ้างั้นน่ะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
แม่สาปากกว้างทวงสมบัติคืนทวงสมบัติอะไรอ่ะ สมบัตินามสกุลเหรอคะพี่นางน้อย ฮะ สมบัติที่สาวิตรีได้มาได้จากตาชาญยายสมควรเป็นผู้มอบให้ค่ะได้จากผู้ให้กำเนิดเป็นผู้มอบให้ในเมื่อใครก็ตามที่ไม่ใช่ผู้กำเนิดไม่ใช่ผู้ที่มอบให้ไม่มีสิทธิ์ทวงคืนนะคะอันนี้คือชัดเจนจากนักกฎหมายพัชรมน อยากได้ให้ไปฟ้องเอา อยากได้ให้ไปฟ้องเอา คุณมีสิทธิ์อะไรฟ้องฉันนะ ได้แค่น้ำลายแหละนะ อย่าน้ำลาย อย่าน้ำลายนะ เออ อย่าน้ำลาย แล้ว ตรงนั้นครอบครองมา มากกว่าสิบปี นะ ผู้หญิงคนนี้ครอบครองที่ป่าสงวนตรงนั้นมามากกว่าสิบปี เอาอะไรอ่ะ แสดงตนทำกินในพื้นที่ตรงนั้นมากกว่าสิบปี ไปศึกษาก่อน แล้วค่อยมาคุยกับสาวิตรี นะ ที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าสงวนที่อนุญาตให้ราษฎรทำกิน แล้วสาวิตรี แสดงชื่อในการเข้าครอบครองพื้นที่มากกว่าสิบปี โอเคไหม นะ โอเคไหม เกือบยี่สิบปีแล้วที่สาวิตรีครอบครองตรงนั้น แสดงตนครอบครองทำกินมากกว่าสิบปี เกือบยี่สิบปีแล้วด้วย เอาอะไรอ่ะ ฮะ เอาอะไร จะเอาอะไรคืน เอาอะไรคืน ที่นั่นไม่ใช่ที่โฉนด นะ ชื่อผู้ครอบครองทำกินคือสาวิตรีมาโดยตลอดทุกปีมีการเช็คจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เอาอะไรอ่ะ ต้องการความชัดเจนอะไรอีก นะ เออ พูดอะไรอย่าพูดลอยๆ อย่าพูดเห่าๆสิ อย่าพูดโง่ๆสิ พูดให้มันแบบน่าเชื่อถือ พูดให้มันแบบน่าจะเป็นไปได้หน่อย พี่บี มีคนทวงสายยางคืนสสวนยางคืนบอกว่าเปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้ว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว นู่นไปบอกป่าไม้นู่นมายึด ไปบอกป่าไม้นู่นมายึดสาวิตรีทำอะไรผิดกฎการอนุญาตทำกินหรือเปล่า แม่น้องมีคนขอดูใบอย่างขี้เกียจให้ดูละ อืม นะ พูดอะไรให้มันเป็นไปได้หน่อย อย่าพูดเอาแต่ใจ นะ พูดอะไรให้มันมีความน่าจะเป็นหน่อย พูดอะไรให้มันมีความน่าเชื่อถือหน่อย นะ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ป่าสงวนแต่รัฐยืดหยุ่นให้ประชาชนทำกิน นะ แล้วสาวิตรี ครอบครองตรงนั้น มากกว่าสิบห้าปีบอกเลยว่ามากกว่าสิบห้าปีนะ ประมาณเกือบยี่สิบปีเท่าอายุสมรสนะคะ นั่นแหละ นู่นคนที่จะยึดคือป่าไม้นู่นค่ะ เจ้าหน้าที่อุทยานนู่น คนที่จะยึดได้ เข้าใจไหม อย่าน้ำลาย มันทำไม่ได้ สาวิตรีทำผิดกฎยังไง ฮะ ทำผิดกฎป่าไม้ยังไง ทำผิดกฎข้ออนุญาตเงื่อนไขการตกลงให้ทำกินยังไง ปล่อยให้เป็นต้นไม้ใหญ่รกร้างเหรอคะ อันนั้นอาจจะถูกยึดนะ อย่าเห่า อย่าพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้สิ เป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้ว แล้วเคยเป็นถึงขั้นแบบเออ อดีตผู้นำหมู่บ้านด้วย อ๋อ บอกว่าแม่ไม่ช่วยเหลือยายใจดำกับยาย ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวหรอก ยายรู้ดีนะ ไม่เกี่ยวหรอก ถ้ายายไม่ว่ายายไม่เดือดร้อน ยายไม่อะไร ก็คือกระโตยก็คือกระโตยนะ กระโตย ฉันถามเธอจริงๆนะ วันที่ยายมาหา วันที่ยายบอกว่ายายถูกทำร้ายอ่ะ ทำไมไม่พายายไปหาหมอพวกมึงทั้งหลาย พวกมึงทั้งหลายกูยืนฟังอยู่ ทำไมพวกมึงไม่พายายไปหาหมอ มีรถกันสามคนสามคันแต่ไม่มีใครพายายไปหาหมอเลยกูอยากรู้พวกมึงทำด้วยอะไรจิตใจพวกมึงทำด้วยอะไร นะคืนนั้นน่ะกูยืนฟังอยู่ นะคืนนั้นกูยืนฟังอยู่กูบอกตรงเลยกูยืนฟังอยู่ ยายถูกทำร้ายมา ไม่มีใครพายายไปหาหมอเลย โคตรใจดำ ใจดำมาก ไม่เกินพันห้าโรงพยาบาลเอกชน นะโรงพยาบาลเอกชนไม่เกินพันห้ากูบอกไว้เลยแต่พวกมึงไม่มีใครปีปากพายายไปหาหมอเลย สามคนไม่มีปัญญา สามคนไม่มีปัญญามีรถยนต์กันทุกคนทั้งสามคนไม่มีปัญญาพายายไปหาหมอเลย นะ กูซึ้งจริงๆเลยพวกคุณเนี่ยนะพวกมึงเนี่ยนะนะ มึงก็เปลี่ยนนามสกุลไม่ใช่เหรอไม่ได้ใช้นามสกุลเก่าเนี่ยฮะมึงก็ไม่ใช้นามสกุลพ่อนามสกุลแม่เนี่ยมึงเปลี่ยนนามสกุลตามผัวมึงนี่ เอาสมบัติไปคืนเขาสิเอาสมบัติไปคืนพ่อคืนแม่สิมึงเปลี่ยนนามสกุลตามผัวมึงนี่ เอาที่ดินเอาอะไรไปคืนพ่อคืนแม่สิตอนนี้มึงก็ไม่ได้ใช้นามสกุลมรดกนี่นา เอาสวนยางไปคืนพ่อแม่สิสวนยางที่พ่อแม่แบ่งให้อ่ะตอนนี้มึงนามสกุลอะไร ฮะกระโตยตอนนี้ตัวเองใช้นามสกุลอะไรมาทวงเหยงเหยงเหยงเนี่ย ฮะ มึงนามสกุลหลาโพไหมเถอะมึงนามสกุลหลาโพไหมมึงก็นามสกุลตามผัวมึงอ่ะเอาไปคืนเขาสิ ฮะ มึงเอาของพ่อของแม่ให้มึงเอาที่ดินมรดกที่พ่อแม่ให้ไปคืนพ่อคืนแม่เลย นะ มาอยู่กับผัวเอานามสกุลไปเอานามสกุลผัวไปแล้ว ไม่ใช่นามสกุลหลาโพแล้วอะไรที่หลาโพให้มึงเอาไปคืนเขาสิถ้างั้นน่ะโธ่ พูดอะไรนะ พูดให้มันพ้นตัวหน่อย อย่าให้สาวิตรีเอาคืนได้ แหมนามสกุลอื่นแล้วนามสกุลอื่นแล้วเอาของไปคืนพ่อแม่สิเอาที่ดินไปคืนพ่อแม่สิ แหมกูอยากถ่มน้ำลายอีกดอกดอกนึงนะพี่พี่ธนูทวย ตัวเองนามสกุลหลับโพหรือเปล่าเหอะฮะ ที่พูดพูดพูดนั่งเพ้อเพ้อเพ้อนี่ไม่ได้ดูกระบาลเลยไม่ได้ดูตัวเองเลย นามสกุลหลับโพหรือเปล่า นะนามสกุลอื่นนามสกุลกับผัว ยังจะมีปัญญาไปว่าคนอื่นอีกพูดอะไรไม่ดูตัวเองเลย